วิทยุราชมงคลธัญบุรีนำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์เกร็ดความรู้สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบันย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือนกับรายการเรื่องเก่าที่เรารักดำเนินรายการโดย ชวลิต อรุณทัตทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี
ติ๊งติ๊งหนองก็ติ๊งติ๊งหนองติ๊งติ๊งหนองอยากจะลองมาหา ติ๊งติ๊งนองก็ติ๊งติ๊งนองติ๊งติ๊งนองจะมาร้องเพลงลา ติ๊งติ๊งนองก็ติ๊งติ๊งนองติ๊งติ๊งนองเปิดประตูหน่อยนะ ติ๊งติ๊งหนองก็ติ๊งติ๊งหนองติ๊งติ๊งหนองจะมาร้องเพลงลา เปิดประตูให้หน่อยมาคุยสักหน่อยแค่เดินผ่านมา เปิดประตูให้หน่อยก็ตรงเข้าซอยเดินมาบอกลา Bye bye มาบอกแค่นี้มาบอกวันนี้ต้องไปก่อนนะ Bye bye มาบอกแค่นี้มาเจอวันนี้แค่มาบอกลา ติ๊งติ๊งหนองก็ติ๊งติ๊งหนองถ้าไม่เปิดก็ไม่มีปัญหา ติ๊งติ๊งนองก็ติ๊งติ๊งนองติ๊งติ๊งนองแค่จะร้องเพลงลา เปิดประตูให้หน่อยมาคุยสักหน่อยแค่เดินผ่านมา เปิดประตูให้หน่อยก็ตรงเข้าซอยเดินมาบอ ลา Bye bye มาบอกแค่นี้มาบอกวันนี้ต้องไปก่อนนะ Bye bye มาบอกแค่นี้มาเจอวันนี้แค่มาบอกลา Bye bye มาบอกแค่นี้มาบอกวันนี้ต้องไปก่อนนะ Bye bye มาบอกแค่นี้มาเจอวันนี้แค่มาบอกลา มาบอกแค่นี้มาบอกวันนี้ต้องไปก่อนนะ Bye bye มาบอกแค่นี้มาเจอวันนี้แค่มาบอกลา Bye bye มาบอกแค่นี้มาบอกวันนี้ต้องไปก่อนนะ Bye bye มาบอกแค่นี้มาเจอวันนี้แค่มาบอกลา
พูดคุย เล่าหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมชวลิต อรุณทัตแล้วก็น้องหว่าหวาไชนาดอลครับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กับรายการเรื่องเก่าที่เรารักทางคลื่น 89.5 FM นะครับ
ค่ะ
สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีเวลา
<chuckles>
เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งทุกวันศุกร์นะครับ แน่นอนว่าวันนี้เรายังอยู่กับน้องสาวที่น่ารักของผมก็คือน้องหว่าหวานะฮะไชนาดอล
Yes <chuckles> เราจะเจอกันตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำคือแบบแปลกมากทุกครั้งที่เจอจะต้องแบบอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของ
ตามร้านถูก
เอ็มควอเทียร์ขอพูดชื่อแล้วกันเนาะเพราะว่า
ใช่ ได้นะเอ็มควอเทียเอ็มโพเรียมนะเราเอ็มควอเทีย
Emporium เราจะอยู่กันแค่2ตรง2จุดนี้
สองจุดนี้
แล้วคือแปลกมากคือห้างมันก็ไม่ได้เล็กๆกันเนาะ
แล้วเราก็เจอกันทุกที
แล้วก็เราก็เจอกันทุกทีจนแบบวันนั้นน่ะคือเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าแบบไปหลบมุมแบบในหลืบเลยอะหลืบแบบสมมุติว่านี่คือที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นศูนย์ที่เป็นตรงที่ขายเคสโทรศัพท์
เคสโทรศัพท์
ใช่แล้วแบบว่าก็เข้าไปข้างในสุดเลยนะในมุมแบบเข้าไปในเคสซอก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 เข้าไปเสร็จปุ๊บเข้าไปข้างในสุดกำลังไปแบบ
<laughs>
โวยวายกับเขาเรื่องแบบที่ติดหน้ากล้องอะไรอยู่พยายามให้เขาทำให้อยู่
นี่ฮะ
ยืนอยู่ตรงนั้นกำลังเอ๊ะเอ๊ะทำไมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สักพักนึงมีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็แบบว่า
ก็เลย <laughs> เดินเข้ามา ปรีมา
อันนี้ผมแล้วอ่ะก็แบบ
เอ๊ะ
หันไปมองแบบ หน้าคุ้นๆไม่จริงใช่ปะคือถ้ามันมีใครสักคนเดินเข้ามาแล้วจะต้องเป็นคนที่เรารู้จักเลยเหรอคือแบบว่า
นะคุณ รู้จัก
คือส่วนมากถ้าเราแบบเจอใครสักคนเดินเข้ามาส่วนมากน่าจะเป็นคนไม่รู้จักเนอะ
ใช่ ใช่
อันนี้คือ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะทำไม แล้วทุกคนอยู่ภายใต้แมส ใส่หน้ากากกันอยู่นะก็เห็น
ใช่ ก็คือไม่ค่อยชัวร์แต่แบบว่า
แต่เราก็เอ๊ะเสียงคุ้นๆเหมือนกันก็ได้
ใช่แหละ ใช่แหละแล้วหวาก็บอกว่าโอ๊ยไม่น่าเชื่อว่าขนาดแบบว่าเขาแบบซอกแล้วอ่ะเออ
โอ๊ย ซอก มุมเลยนะมุมสุดของทาง
แล้วห้างจะปิดแล้วด้วยตอนนั้นคือแบบว่าทำไมยังเจอคนรู้จักงงมากเลย
ใช่ อุ๊ยเกือบ4 ทุ่มแล้วนะวันนั้นที่เราเจอ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่าไอ้การที่เราไปเลือกเคสนั่นแหละตั้งแต่เช้าอ่ะพี่เลือกตั้งแต่เช้าเลยนะ
ใช่ ไป แล้วประเด็นคือทั้งสองคนไม่มีใครหยุดวุ่นวายกับพนักงานพนักงานแบบว่า
<laughs> ปวดหัวมาก
เหนื่อยมากพนักงานถึงขั้นคนหนึ่งมาบอกว่าเออเดี๋ยวขอกลับก่อนนะคะ
<laughs> คือ คือวันนั้นเหมือนของหวานมันจะอะไรนะเคสมัน
ของวาวาคือเลนค่ะเลนคือวาวาหาที่ปิดเลนทีเนี้ยคือเหมือนกับพอปิดเลนเสร็จปุ๊บมันก็เหมือน
อ๋อ
มีรอย
อ่าก็เลย
ก็เลยพยายามทำนู่นทำนี่กันอยู่เปลี่ยนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่เขาก็เดินเข้ามาเอ้จะสีนี้หรือสีนี้สีนี้สีนี้
เปลี่ยนนู่นนี่ เออจะสีนี้ <laughs> คือเคสผมมันมีอันนึงที่พี่อยากได้สีชมพูแล้วมันมีไอ้ glitter แบบแล้วก็โอ๊ยไม่กล้าใช้
วิบวับ
หวานก็บอกเชียร์เอาเลย
วาวา วาวาแล้ววาวากับพนักงานก็แบบมันต้องแบบนี้แหละค่ะมันต้องแบบนี้แหละค่ะมันต้องวิบวับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันแล้วแบบ เฮ้ย ถึงขนาดเปิดคลิปที่ผู้ชายเขาใช้
ใช่
ให้ดู
คือพยายามหารูปว่าเออนี่ไงผู้ชายเขาก็ใช้นะเขาใช้แบบแรงกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาใช้วิบวับ ซึ่งในที่สุดหลังจากวันนั้นเราก็ได้พี่ก็ได้เคสใหม่มาอีกสี่ชิ้น
คือหลังจากวันนั้นมาจนถึงวันเนี้ยยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยนะคะไปอีก4 เคสลองคิดดูก็แล้วกันค่ะ
ใช่ ไป อีก ครับแล้วเราก็จะเจอกันตามห้างทุกทีเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
แสดงว่าเรามีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันเนี่ย
แสดงว่าเราติด
ใช่เราติดห้างแต่ก็เดินอยู่สองห้างนี้เท่านั้นนะ
<laughs> อืม
ครับ
ถ้าแบบไปที่อื่นก็จะยากนิดนึงก็จะอาจจะไม่ได้เจออืม
ใช่ยากนิดหนึ่งถูก <laughs> ครับเอาละครับ เมื่อเทปที่แล้วเราคุยกันถึงการรวมตัวของ ไชนาดอล แล้วก็ที่มาของเพลงหมวยนี่คะก็หมวยนี่คะ
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
ที่หลายๆคนรู้จักกันทุกวันนี้เขายังเปิดกันอยู่เลยเนาะตาม
yes ขอบคุณทุกๆที่นะคะที่ยังเปิดเพลงของเรา
<laughs>
<laughs> ขอบคุณนี่ขอบคุณจริงๆไม่ได้พูดเล่นแล้วก็แบบไม่ว่าจะเป็นแบบ คุณแม่ที่ยังเปิดให้คุณลูกฟังเนี่ย
นี่ไง
รู้สึก appreciate มากขอบคุณมากค่ะ
นี่ไง มีน้องน้องทีมงานที่สถานีเนี่ยอายุเท่าไหร่20 เนาะ
ใช่ 20 แล้วก็คือตอนนั้นที่มี China Dolls เขาแบบ1 ขวบ
หนึ่ง ซึ่งน้องเขาชอบวงไชนาดอลมากชอบ
ขอบคุณมากค่ะแล้วเขาก็แบบได้ยิน2002ราตรีตอน2
ครับ
ขวบ
แล้วเขาก็หัดเต้นตาม
เขาก็หัดเต้นตามด้วย
<laughs> ครับ ครับทีนี้เรารู้กันถึงที่มาที่ไปของเพลงก็หมวยนิคาแล้วนะฮะตอนนั้นต้องถามว่า
ค่ะใช่
กระแสเนี่ยพอเพลงเปิดตัวมาปุ๊บ
อือฮึ
เป็นที่รู้จักเลยดังเลยใช่ไหมหรือว่ามันค่อยๆไต่ระดับ
ใช่ โอ้ยไม่ค่อยค่ะดังเลย
คือเปิดปุ๊บ
ไม่ดังดังเลยไม่รอ
<laughs> <laughs> ไม่คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนรายการเพลงของแกรมมี่อะใครๆก็ต้องดูใช่ไหมครับ
ใช่คือ อาทิตย์แรกของการที่ปล่อยเพลงหมวยนิคาไป
เออ
อาทิตย์แรกหมวยนิคาขึ้นอันดับหนึ่ง คือตกใจมาก ไม่ได้ตกใจอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคิดว่าอ๋อทุกเพลงที่ปล่อยมามันก็ต้องขึ้นอันดับหนึ่งอยู่แล้วคือตอนนั้นนะคิดแบบนั้นคิดว่า
ขึ้นอันดับ 1 อืม
ใครที่เป็นศิลปินก็ต้องดังเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เราจะไม่คิดว่ามีคนไม่ดังเราคิดว่าทุกคนดัง
ต้องถามว่าช่วงนั้นอะมีใครดังอยู่ที่
ช่วงนั้นก็จะมีคนที่ดังอยู่แล้วก็จะมีซาซ่า บับเบิลเกิร์ล
เขาออกก่อนเราใช่ไหมเขาออกก่อนใช่ไหม
เขาน่าจะออกก่อนเราแล้วก็มีแบบเคทเบรนี่แมทธิวดีนแบบพี่นาวินต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ Brownie อาๆๆอันนี้เป็นรุ่นเด็ก
รุ่นโตสิโตกว่าเราน่าจะโตกว่าเรานะเพราะว่าเบลยังเป็นแดนเซอร์ให้นาวินต้าอยู่เลย
ๆแต่ อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีแบบ
อืม
ก็จะมีหญิงตอนนั้นหญิงน่าจะมาก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าหญิงเจ็บนิดๆอ๋ออีลุงตุงนังก่อนอาครับ
ย้ายหญิงอะค่ะ อีรุงตุงนางอยู่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อุ๊ยแต่ตอนนั้นค่ายเพลงแกรมมี่เนี่ยทำชุดไหนก็ประสบความสำเร็จอะนะครับ
ใช่เราก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืมอือ
ที่ทุกคนต้องดังอยู่แล้วไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราดังกว่าคนอื่นหรือคนอื่นดังคือไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าอ๋อนี่คือ pattern ของการเป็นศิลปิน
อืม
ก็คือ เพลงปล่อยปุ๊บก็ต้องขึ้นชาร์ตขึ้นชาร์ตเสร็จปุ๊บก็ดังก็คือเรื่องปกติมันเป็นวงจรของมันอะไรเงี้ยเราจะไม่คิดว่าเอ้ยมีคนที่ทำแล้วแบบเฮ้ยไม่ประสบความสำเร็จก็
ขึ้นอันดับ 1 อืม อืม ไม่ดังก็มี
ใช่จะไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นค่ะ
ครับ มันมีผลอะไรกับชีวิตของเด็ก วัยรุ่นอายุ17-18อย่างเราบ้าง
จริงๆแล้วคือ ไม่เอาจริงๆทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
อืมเราไม่ทันตั้งตัว
ก็เลยไม่ ได้รู้สึกอะไรทั้งนั้นคือ แค่รู้สึกว่าก็ดีมีอะไรให้ทำ <laughs> ดีกว่าอยู่เฉยๆคือคิดแค่นี้เลยว่าไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราดังเราเป็นคนมีชื่อเสียงคือจริงๆถ้าใครที่เคยเจอว่าอย่างพี่อย่างเงี้ยถ้าเจอว่าพี่จะรู้ว่า
อา ตั้งแต่ตอนนู้น
ว่าไม่ ได้มีความ feeling ว่าตัวเองเป็นศิลปินหรือเป็นอะไรคือจะรู้ว่ารู้สึกว่าเป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าเจอกันก็ทักทายนู่นนั่นนี่ก็คือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่า
<laughs> อืมๆ อืม
เพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นศิลปินอะไรขนาดนั้นคือจะรู้สึกว่ามันเป็นแค่การทำงานมากกว่าเราเข้ามาทำงานตรงนี้แล้วเราก็ทำงานกันไปทำงานเสร็จเราก็ไปเรียนเรียนเสร็จไปทำงานก็คือเหมือนเป็นแค่หน้าที่ของเรามากกว่า
อืมอือ หมายความว่าตอนนั้นก็คือตอนนั้นเรียนอยู่ที่ไหนอะ
คือตอนนั้นก็คือ จากที่ตอนแรกที่เราจะกลับไปเรียนไต้หวันจำได้ไหมคะ
ก็ไม่ได้ไปแล้ว
ย้อนกลับไปเทปที่แล้วเนาะใครไปดูรีรันนะคะ
<chuckles> ใช่
<laughs> ก็คือเทปที่แล้วอ่ะบอกว่าจะไปไต้หวันไม่ได้ไปกลับมาไปทำเพลงทำเพลงเสร็จปุ๊บบอกคือตอนนั้นนะคะคือพี่ๆเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าการทำเพลงเนี่ยเราก็วางแผนชีวิตแล้วเนาะถ้าเราทำเพลงแล้วเราต้องใช้เวลานานแค่ไหน
อืม อืม
เบลกับพี่ๆเขาก็บอกว่า เราก็จะโปรโมท3เดือนช่วงเวลาโปรโมทอ่ะมันจะอยู่ที่3เดือน3 เดือนเสร็จจะไปไหนก็ไปแล้วเขาพูดอย่างนี้
อืม 3 เดือน ฮะ ใช่เหรอครับ
อ่ะ เขาพูดอย่างนี้แล้วเราก็เชื่ออย่างนี้เราก็อ๋อ
<laughs>
อ๋อเขาทำงานกันอย่างนี้โอเคงั้นก็เดี๋ยว3เดือนก็เวลาก็ประมาณนี้เราก็ไปสอบแล้วก็กลับไปเรียนไต้หวัน
อ๋อตอนนั้นหวายคิดแค่ว่าทำชุดเดียวเราก็จะกลับไปเรียนพอแล้ว
อ๋อใช่ใช่ไม่ได้คือทำแค่ค่าเวลาค่ะคุณคะ
<laughs>
ไม่ได้ทำแบบซีเรียสไม่ได้ทำแบบกะจะแบบโอ้ทุกคนยังจำฉันได้หลังจาก20 ปีผ่านไปไม่ใช่
เออเออ มัน อ๋อ
ไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแค่ว่าทำแบบให้ตอนนั้นไม่ได้ว่างๆเฉยๆ
อือฮึ
แล้วก็กะว่าจะกลับไปเรียนทีเนี้ยพอเพลงมันดังขึ้นมาปุ๊บทุกคนก็รู้แล้วคือพี่ๆอ่ะรู้แน่นอนว่าไม่ได้กลับไปแล้วแน่ๆคือ 1ปีอ่ะคุณไปไหนไม่ได้แน่นอนเขา
มันยาวแน่ <chuckles> อืม
หมวยนี่คะโปรโมทอยู่ประมาณ2ปี
เฮ้ย
หมวยนี่คะอัลบั้มเดียว
หมายความว่าอัลบั้มเนี่ยขาย
2 ปีที่ว่าหวาต้องไว้ผมทรงกะลาเนี่ย
2 ปี
คือแบบรู้เลยว่าแบบเฮ้ยการโปรโมทคือคุณต้องคงลุคให้อยู่เหมือนเดิมทุกคนที่เห็นเขาจะต้องเห็นเหมือนที่เขาเห็นในทีวี
หมายความว่า เราเปลี่ยนทรงไม่ได้เลยเหรอ
คือ ไม่ได้คือตัดทรงนั้นอยู่ตลอดเวลาคือจริงๆอ่ะถ้าใครย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าหวาหวาเป็นผมม้าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ย ตอนนั้นคือเขาแยกหวาหวากับเบลแบบนี้ก็คือเบลก็คือผมแบบบ๊อบอย่างนี้ปกติหวาหวาก็จะมีขั้น แต่ทีเนี้ยตอนหลังอ่ะมันขั้นไม่ไหวแล้วเพราะว่าคือผมสั้นระดับนั้นมันจะยาวเร็วมากพอยาวเสร็จปุ๊บก็ต้องตัดยาวเสร็จปุ๊บก็ต้องตัดแต่ว่าเรางานเยอะจนไม่มีเวลาตัดผม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งอ่ะที่หวาหวาตัดผมอ่ะคือปกติผมมาเราจะอยู่ประมาณคิ้วหวาหวาบอกเขาว่าขึ้นไปเลยขึ้นเอาสูงๆไปเลยคือทรงเนี้ยยังไงก็ไม่สวยแล้วอ่ะก็ไป ให้มันสุดคือทำยังไงก็
คือม้าเต่อเลยเหรอ
คือมาขึ้นไปเลยขึ้นไปแบบคือหน้าผากกว้างด้วยก็คือขึ้นไปตรงนี้เลยครึ่งหนึ่งเพราะว่า
เดี๋ยวนะ ไม่ห่วงสวยเลย
ไม่ สนใจไปแล้วเพราะว่ายังไงมันก็ไม่สวยแล้วอะคืออัลบั้มนี้คือยังไงไม่สวยแล้ว1ปี2ปีที่ไม่เคยมีใครมาจีบหวานเลยคือตอนที่ดังที่สุดคือ ไม่มีใครจีบไม่มีใครสนใจแล้วก็แบบผู้ชายทุกคนคือแบบโอ้ไหวไหมเป็นอะไรเธอเป็นอะไร
ทำไม <laughs>
คือเพื่อนผู้ชายคือไม่กล้าเดินด้วย
ทำไมอะ
เขารู้สึกแบบว่าคือทุกวันนี้มีเพื่อนผู้ชายบอกว่าถ้าอยู่กลับไปตัดผมทรงนั้นเมื่อไหร่นะเลิกคบ
ทำไม
เลิกคบหาแบบฮะ
มันแย่มันดูเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
มันขนาด มันขนาดนั้นเลยเหรอคือ
เออ
แล้วทำไมอ่ะเพื่อนผู้ชายคบกับเราแค่เพียงความสวยของเรา
<laughs>
คือจริงๆก็แบบก็ตัดสั้นไปเลยไอ้ม้าที่เคยแบบขั้นไอ้ผมข้างๆที่เคยเป็นขั้นๆหว่าบอกพี่คะติ่งหูไปเลยค่ะ
เออ อุ้ย
เอาอย่างนี้ไปเลยไหนๆก็ทุเรศแล้วก็
<laughs>
<laughs> เอาเลยเต็มที่ทุเรศไปเลยผมว่าไม่มีใครชอบก็เต็มที่ไปเลย ไม่มีใครจีบแล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่ซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แล้วตอนที่เขาจะ สร้าง character ให้เราผมเผิมอะไรอย่างเงี้ยเขาได้คุยกับเราไหมว่า
ไม่ได้คุยไม่ใช่คือตอนนั้นมันเป็นอย่างนี้ค่ะก็คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะคะขอย้อนกลับไปว่าไม่ได้กลับไปแล้วปีหนึ่งแน่ๆพี่เขาก็ไม่ให้ไป
เออ
ไม่ให้ไปบอกว่าแล้วว่าก็ร้องไห้ร้องไห้โอ้ยพี่หลอกหนูอะไรอย่างนั้นน่าจะให้กลับไปเรียนหนังสือร้องไห้ใหญ่เลยพี่ชาลีก็เครียดมากแบบว่าโอ้ my god เขามีแต่แบบเด็กๆร้องไห้จะมาขอเป็นศิลปินนักร้องอันนี้ร้องไห้ไม่เอาจะกลับไปเรียน
อื ม จะไปเรียน
แล้วว่าก็เลยพูดกับพี่ชาลีว่าอ้าวคือตอนนั้นประมาณ10กว่านะแต่เราพูดประโยคนี้ว่ารู้สึกว่าเราเป็นคน <laughs> ที่รักการเรียนจริงๆ
เออ
ป่าถามพี่เขาบอกว่าถ้าตอนนี้ว่าดังมาก โอเคเราไม่ได้เรียนหนังสือแล้วถ้าวันหนึ่ง
อืม
ไม่ดังแล้วอะ
อืม
ไม่มีปริญญาแล้ว
อืม
พี่ๆคนไหนจะรับผิดชอบชีวิตวะในนี้
อืมอืม
แบบเขาก็แบบโอ้ปวดหัวกับวาวามากเขาก็เลยไปให้เรียนหาโรงเรียนให้ไปเรียนที่ ABAC
อ๋อเรียนในเมืองไทย
ใช่เขาก็เลยหาที่เรียนให้เมืองไทย ไม่ประสบความสำเร็จในการกลับไต้หวันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> คือพลาดอีกครั้งคือแบบเฮ้ยทำไมฉันพลาดกันกับไต้หวันตลอดเวลาเลยแบบมันก็คงจะแบบ
เออ เป็นดวงอะเนาะ
เป็นดวงแหละแล้วก็คือก็เลยคราวนี้ก็เลยทำงานยาวไปในเมืองไทย จากที่เคยอยู่แค่กรุงเทพก็ต้องไปทุกที่ละทีนี้
ทั่วเลยตอนนั้นอ่ะมันมีทัวร์ต่างจังหวัดทั่วประเทศเนาะ
ใช่ทั่วประเทศย้อนกลับไปที่ผมนะคะผมตอนนั้นคือเบลอ่ะเขามี reference มาว่าเขาอยากตัดผมสั้นแต่ตอนนั้นว่าหวาอยากไว้ผมยาวคือจริงๆเป็นคนผมยาวอยู่แล้วแล้วก็อยากไว้ผมยาวทีนี้แบบคือด้วยความที่หมวยนิคะย้อนกลับไปที่หมวยนิคะขึ้นอันดับหนึ่งนะคะ คือตอนนั้นทุกคนยังไม่เห็นเราถ้าพี่จำได้พี่จะรู้ว่าตอนนั้นน่ะเพลงมันดังก่อนที่ทุกคนจะเห็นว่าเป็นใคร
อ้าว ฮะ
คือไม่มีใครรู้ว่าสองคนนี้เป็นใคร
อืม แสดงว่าเพลงมันติดในวิทยุก่อน
ใช่เพราะว่าก็ย้อนกลับไปอีกนิดนึงว่าเพราะว่าเราสองคนหน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับ
ก็น่ารักน่ารักอยู
ในยุคนั้น หมายถึง่ว่าในยุคนั้นยุคของลูกครึ่งรุ่งเรือง
เอาไปเป็นฝรั่งเนาะต้องเป็นฝรั่ง
เขาจะไม่ชอบหมวยหมวยนี่ยังโชคดีนะคะที่แบบเกาหลีเริ่มเข้ามา <laughs> เราก็เลยเริ่มมีจุดยืนในสังคมแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอตอนนั้นน่ะเหมือนแบบว่าเราไม่ค่อยสวย บริษัทเขาก็ไม่เอาเราสองคนอ่ะเขาบอกว่าเพลงเนี่ยปังปุริเย่มาก แต่ว่าสองคนเนี้ย ไม่ได้
จริงเหรอ
<laughs> จริงเขาไม่เอาเขา
ทางบริษัทพูดเหรอครับหรือว่ายังไงหรือเรารู้สึกไปเอง
ทางบริษัทพูด โอ้เราไม่ได้รู้สึกไปเองเขารู้กันทั้งบริษัทค่ะคือ
<laughs> คืออะไรคือเขาบอกว่าเราไม่สวย
เราไม่สวยเขาพูดตรงๆเลยว่าเราหน้าตาไม่ดี
จริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่สวยไม่มีแบบ ความแบบออร่าของความเป็นศิลปินแบบพี่คริสติน่าอากิราร่าป่ะคะอากิ
อะไรกันละใช่
ล่า ก็คือแบบหว่าก็แบบ <laughs> หว่าก็อยากสวยเหมือนพี่ตินาเหมือนกันแต่ว่าหว่าได้เกิดมาคนละเชื้อสายกับพี่เขาขอโทษจริงๆที่ ที่เหมือนเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
คือจำได้ค่ะจำประโยคนี้ได้เลยว่าทำไมหน้าตาไม่เหมือนตินาไม่สวยเหมือนตินา
จริงเหรอพูดอย่างนั้น ฮะพูดอย่างงี้เลยเหรอ <laughs>
ใช่ ว่าก็แบบนั่นดิทำไมนะไม่เหมือนพี่ตินาอยากเหมือนพี่ตินาเหมือนกันเลยอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ทีมงานแอบใจร้ายอยู่เหมือนกันเนาะ
เอ้ยแต่แล้วลองคิดดูว่าในวัย 10 กว่ากับคำพูดที่เราเจอ
<chuckles> ร้อง น้ำตารื้นเลยไหม
เฮ้ยมันแบบ มันแต่ว่าด้วยความเป็นนักสู้ของเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่า ไม่สวยแล้วไง
เรามั่น เรามั่นใจเรามั่นใจ
แล้วมันยังไงเพลงมันก็เราแต่งเราก็เป็นคนเขียนคือเราก็เป็นคนร้องแล้วมันไม่ดียังไงคือแบบในนั้นก็จะมีความแบบรู้สึกว่า เราไม่ยอมให้ใครมาดูถูกเรา
เออ
ก็ต้องไปต่อให้ได้ทีนี้ก็เลยไปวิทยุก่อนพอไปวิทยุเสร็จปุ๊บอาทิตย์แรกขึ้นอันดับหนึ่ง เป็นเสียงเราสองคนไปแล้ว
อืม
ก็ต้องรีบกลับมาทำต่อให้มันต่อเนื่อง
แต่ตอนนั้น MV ปล่อยไปยัง
ยังไม่ปล่อยอะไรทั้งนั้น teaser ก็ยังไม่มีเพลงไปก่อนแล้วทีเนี้ยทุกคนก็เลยเห็น teaser เป็นตุ๊กตา
ยังไม่ปล่อย อ้าว อื ม อาๆๆน่ารักมาก <laughs>
เพราะว่า <laughs> มันทำ look อะไรเราไม่ทันแล้วไง คือทำไม่ทันแล้วเอากราฟิกไปก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เลยแบบยิ่งแบบโอ้โหปริศนา ดูแบบหน้า
เออๆ
แบบ สงสัยมากว่าสองคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยหว่าก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นดวงของเราเนาะที่แบบว่าจะออกมาแบบ
เออ
ให้คนรู้สึกแบบสงสัยอยากรู้แล้วพอมาเห็นเราสองคนก็เอ้ยหมวยจริงด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในความรู้สึกของคนฟังของแฟนเพลงเราก็รู้สึกว่าก็น่ารักดีก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่สวยนะ
คือตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้คือ เอาเป็นว่าตอนนั้นหลังจากนั้นน่ะเราก็เขาก็เลยทำลุกตอนนั้นคือว่าก็ช่างมันละทำอะไรก็ทำทำไปเหอะให้มันเสร็จเสร็จกันไปเพราะว่า มันยาวนานกับการต่อสู้ที่เราจะทำอัลบั้มเพราะเราหน้าตาไม่ดี ประมาณมีครึ่งปีได้อะ
หือ
คือไอ้ทำอัลบั้มอะแค่เดือนสองเดือนแต่ช่วงเวลาของการต่อสู้ที่จะได้ทำอะคือนานอยู่เหมือนกัน
อืม เออ คือหมายความว่าอะเพลงเสร็จแล้ว10เพลงอัลบัมเสร็จแล้วแต่บริษัทยังไม่ปล่อย
ใช่ บริษัทคือเราทำกับพี่โปรดิวเซอร์แล้วก็ตอนนั้นก็จะมีพี่เจพี่ชาลีพี่วัดที่เขาพยายามอยากให้อัลบั้มนี้มันเกิด ด้วยตัวพวกเราเขาก็พยายามผลักดัน
พี่เจนี่คือพี่เจเจตริน
พี่เจเจตรินใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น
เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันแบบผลักดันพวกเราในตอนนั้น
ทีมงานด้วยไหมเป็นเบื้องหลังด้วยไหม
ตอนนั้นพี่เจเขาทำอังกอร์กับพี่วัฒนวัฒน์สืบสวน แล้วก็พี่เอกชัดชัยเขาจะรู้จักเขาจะเป็นเพื่อนกลุ่มทำเพลงกันใช่แล้วตอนนั้นเขาก็จะแบบว่า
อ๋อ ครับ อืม <clears throat>
แบบ เอาวะก็ต้องสองคนนี้แหละ ก็ทำไปแล้วอ่ะ <laughs> ก็คือเลยตามเลยก็ต้องเป็นสองคนนี้ก็พยายามผลักดันแต่ทีเนี้ย ข้างบนกว่านั้น
อื
<laughs> เขาไม่เห็นดีเห็นงามเขาแบบอ่ะไม่สวยไม่สวยแต่ว่าคือเอาจริงๆตอนนั้นน่ะเราก็รู้สึกเสียใจ
ม
แต่ว่าพอทุกวันนี้ว่าทำธุรกิจเอง ทุกวันนี้นะคะทำธุรกิจเอง
ครับ
สินค้าทุกตัวที่หว่าหวาเลือก
อืม
เมื่อเรารู้สึกว่าสินค้าตัวนี้มันมีความเสี่ยง เราก็จะไม่เอา
อื
เข้าใจใช่ไหมคือหว่าหวาก็เลยรู้สึกว่า
มอือๆ
เข้าใจพี่เขาในวันนั้นว่าเราเหมือนเป็นสินค้าที่มีความเสี่ยงสำหรับบริษัท
อืม แล้วการลงทุนทำอัลบัมชุดหนึ่งอะ
ไม่ได้น้อยใช่ยิ่งตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่เดี๋ยวนี้แบบปล่อย
มันใช้ทุนเยอะมาก
YouTube แล้วก็ดังกันไปอะไรเงี้ยมันต้องใช้
มัน ใช่
กำลังอีกมากมายเนาะไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียว
ถูก MV ตัวหนึ่งก็หลายแสน
ใช่ใช่ค่ะมันไม่ได้ทำง่ายๆเหมือนเดี๋ยวนี้
แล้ว เอออัลบัมหนึ่งทำอย่างต่ำมันต้อง3เพลงนะ MV 3 ตัวก็เป็นล้านแล้ว
ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยก็เลยทำให้เราเข้าใจเขาในวันนี้
เราเพิ่งมาเข้าใจ
ใช่แต่ว่าวันนั้นน่ะเราแค่เป็นเด็กคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
โกรธไหมโกรธไหมวันนั้น
อ๋อก็โกรธสิคะ <laughs> เอาตรงๆก็โกรธสิแบบว่าเราก็รู้สึกว่า
<laughs> โกรธ
ทำไมต้องแบบ
ต้องขายความสวยอืม
ดูถูกเราด้วยทำไมต้อง แบบ ไม่คือเอาจริงๆเด็กทุกคนอ่ะมันก็ต้องการกำลังใจแหละ
อืม
แต่ว่า ความที่ถูกก
เออ
ดดันหรือว่าความที่ถูกดูถูกอ่ะมันทำให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าคือพี่เขาก็รู้สึกว่า
เออ อืม
ถ้ามันไม่สวยมันก็ต้องเก่งแหละ หมายถึงว่าก็ต้องเก่งกว่าคนอื่น
อืม อืม
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องไปพยายามเต้นให้มันเก่ง
อืม
ทำให้มันดูแข็งแรง
หมายความก่อนหน้านี้ทั้งหวาและ
เบลอะเต้นเป็น
เบลอะเต้นแต่ว่าหวาอะ
หวาเต้นไม่เป็นเต้นไม่เคยเรียนมาก่อน
ไม่เป็นเลยเหรอ จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะไม่เคยเรียนเต้นมาก่อนแล้วก็เขาก็เลยให้เราไปเรียนให้ไป
แล้วใช้ เรียนกับ
พี่อู๋
พี่อู๋อ๋อครูอู๋
ใช่ครูเปรมจิตเขาก็คือครูอู๋เขาก็ เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ดึง <laughs> ความ เป็นนักสู้ของเราออกมาเพราะว่าเขาก็จะรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่คือมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ที่เราแบบเต้นเสร็จปุ๊บถ่ายคลิป
ศักยภาพอืม เออ ใช่เมื่อก่อนไม่มีใช
คือแต่ก่อนมันต้องเป็นวิดีโอแล้วมันก่ว่าจะมาไลฟ์ลงซีดีกว่าเราจะได้เห็นตัวเองมันไม่ได้ทันทีแต่ทุกครั้งที่เราจำท่าได้แล้วเราทำท่าได้อะ
ใช่ ใช่
แล้วทุกคนบอกว่าเรายังทำไม่เหมือนคนอื่นอะ
อืม
เราไม่รู้ว่ามันไม่เหมือนตรงไหนอะ
อืม
มันแบบมันไม่เหมือนยังไงอะเราก็ทำเหมือนคนอื่นแล้วอะ แต่ว่าพอเรามาดูในแบบแผ่นหรือว่าดูในวิดีโอเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่เหมือนจริงๆคือเราก็จะเห็นว่าอ๋อตรงนี้เรายังไม่เหมือนเขาเลยไม่ตรงนี้เรายังไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วพี่ๆแดนเซอร์ทุกคนคือเลือกมาแต่คนเต้นเก่งๆเป็นผู้ชายด้วย
อืม อื ม
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่เลือกแดนเซอร์ผู้หญิงเพราะว่าเขากลัวผู้หญิงแดนเซอร์ผู้หญิงสวยกว่าเรา
<laughs> สวยกว่า <laughs> จริงเหรออันนี้จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงทุกจริงๆเพราะว่าผู้ชายเท่านั้นที่จะทำให้เราดูแบบสวยกันแค่สองคน
มีอย่างงี้ด้วยเหรอ จริงเหรอ
<laughs> ถ้ามีคนอื่นมาด้วยเราจะกลายเป็น
โอ้มีกัน เดี๋ยวก็สวยกว่า
<laughs> ใช่ถ้าแบบพี่นัทมีเรียอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแดนเซอร์เป็นผู้หญิงใช่ไหมเพราะว่าคนอื่นก็จะไปสวยสู้พี่นัทอ่ะมันก็จะยากนิดนึงเนาะ
โอ้ย เออ
สวยคือแต่ว่าของเราอะแดนเซอร์โอกาสที่แดนเซอร์จะสวยกว่ามีค่อนข้างสูง เขาก็เลยบอกว่า อ่ะแดนเซอร์ผู้ชายก็แล้วกันเนาะจะได้ดูแข็งแรง
โอ้ โฮ อันนี้เขาบอกหรือเราคิดไปเองอีก
ทุกอย่างคือสิ่งที่เขาบอกมา
เขาบอกเขาพูดใช่ไหมเราไม่ได้คิดไปเอง
ทุกอย่าง หว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองแย่ขนาดนั้นจนมาทำ ไชนาดอลล์ เนี่ยแหละเป็นครั้งแรกที่แบบรู้สึกว่าอ๋อ
โอ้โฮ
เราไม่ได้เก่งเราไม่ได้สวยเราไม่ได้อะไรเลยสักอย่างแบบเราเป็นแค่เด็กหมวยๆใช่แต่ด้วยความเป็นคนมี
<chuckles> <laughs> แต่เรามั่นใจเรามั่นใจ เรามั่นใจ
ด้วยเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อแม่ปล่อยให้ตัดสินใจทุกๆอย่างในชีวิตเองเสมอมามันทำให้เราเป็นคนที่มีความมั่นใจ
อืม
ถ้าว่าคิดว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่แบบคอยสั่งว่า หนูต้องไปเรียนนี่นะต้องไปที่นี่นะต้องไปอย่างงู้นอย่างนี้นะคือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจเมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจ
อืม ใช่ ถูก
ก็ได้
อืมต้องขอบคุณทางบ้านนะขอบคุณ
ใช่ต้องขอบคุณที่บ้านที่ปล่อยให้เราเป็นตัวของตัวเอง
และต้องขอบคุณพี่อู๋ที่ไม่หาแดนเซอร์ผู้หญิงมา <laughs>
ใช่พี่อู๋เขาก็กลัว <laughs> ว่า เดี๋ยวแบบเอ๊ะน้องๆจะดูด้อยกว่าคนอื่นเขาหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างนั้นค่ะ
อาแต่ว่าอะโอเคเพลงมันดังด้วยตัวมันเองแหละ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นถึงเพิ่งเริ่มทำ MV ใช่ไหมคนก็เพิ่งมาเริ่มเห็นหน้า
ใช่ ใช่เพิ่งมาเริ่มเห็นแล้วก็
แล้วเป็นยังไงพอคนเห็นหน้าเราแล้วเห็นตัวนักร้องจริงๆแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดูคนดูก็ดู happy นะ
ใช่ไหมเออ
<laughs> คนดูก็ดูเหมือนก็ดูเหมือนโอเคี
ก็น่ารักด ก็เออ
ก็โอเคคือจริงๆว่าคนมันยิ่งโอเคเวลาที่เห็นเราเพราะว่าคนก็จะรู้สึกว่าเป็นกันเองเพราะว่า หน้าตาไม่ได้ดูสวยเกินไปก็จะรู้สึกว่า
<chuckles> จับต้องได้จับต้องได้
เฮ้ย เหมือนเราเลยหมวยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบนั้นมากกว่า
เอ อ เพลงต้องดังแถวเยาวราชมากอะแถวนั้น <chuckles>
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเราทำให้เราเป็นแบบ มีความแตกต่างจากศิลปินคนอื่นๆจนทุกวันนี้อาจจะมีคนแบบ
อืมอืมๆๆ
อาจจะยังมีคนที่แบบตัดผมทรงเดียวกับเราตอนนั้นแล้วยังจะมีคนพูดว่าอ้าวผมหมวยนี่คะผมทรงไชดออะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังมีคนพูดแบบนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ ถูกเพราะว่าพออัลบัมออกมาทุกคนเห็น MV แล้วก็ปรากฏว่า China Doll หว่าหวาเป็นผู้นำแฟชั่นในช่วงนั้นเลยเนาะ
โอ้โหรู้สึกแปลกใจมาก
เออคนก็ไปตัดผมตามไปใส่เสื้อผ้าตาม
ใช่เสื้อยืดเล็กๆกางเกงใหญ่ๆใช่
แล้วเขามีเอว เออมีเอวลงเอวลอยด้วยใช่ไหมพี่จำ <laughs>
ตอนนั้นก็อ้วนมากเขาก็ไม่รู้ว่าเขาให้เราเอวลอยทำไม
อ้าวอ้าวแล้วจริงๆพอผมก็ไม่ชอบเสื้อผ้าก็ไม่ใช่สไตล์เรามันเรายังมีความมั่นใจอยู่ไหมในตอนนั้น
ก็เหมือนอย่างที่บอกพี่ไปเมื่อก่อนหน้านั้นว่าเขาให้ทำอะไรก็ทำทำไปเพราะ
ยังมั่นใจอยู่
moment นั้นน่ะรู้สึกว่า
มันไม่สวย
ให้มันเสร็จไปเถอะเพราะว่ามันใช้เวลากับการต่อสู้ที่จะทำอันเนี้ยนานมาก จะใส่ชุดไหนจะทำผมอะไรจะอะไรมันนานมากจนขี้เกียจคิดแล้วอะทำอะไรก็ทำทำไปเหอะอยากจะให้เราใส่อะไรก็ใส่อยากจะให้เราทำผมอะไรก็ทำอยากจะให้แต่งหน้าอะไรก็แต่งแบบว่ามันก็คงไม่อะไรมากมายไปกว่านี้แล้วอะคือแค่จะเต้นให้เท่าคนอื่นก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วมันยากมาก
เออ
แค่จะเต้นให้เก่งเท่าเบลเท่าแดนเซอร์คือ
อืม
มันยากมากอะเขาเต้นมากี่ปีแล้วอะต้องใช้เวลา3
เนาะมันยากแหละมันยาก
เดือน
ยากมากยากมาก
กับการที่จะต้องทำให้เหมือนทุกคนน่ะ
เอาแค่จำท่าเนี่ยก็ตายแล้วนะพี่ว่าโอ้โฮ
ใช่
ต้องจำเนื้อเพลงหนึ่งจำเนื้อเพลงเนี่ยก็จำแทบไม่ได้อยู่แล้วว่าแต่ละเพลงอะ
ใช่ ใช่แค่จำเนื้อเพลงแค่แบบจำท่าจำอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
จำไม่ได้แล้ว อืมยากมากนะ
มันยากกับการที่คนแบบว่าไม่เหมือนไม่เหมือนแล้วแบบไม่เหมือนยังไงเต้นยังไงก็ไม่เหมือนคืออะไรคือไม่เข้าใจ
เออบางทีเราเต้นไม่แข็งแรงเท่าเขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็ไม่เข้าใจว่าแข็งแรงไม่แข็งแรงมันคืออะไรแบบคือเราจะไม่รู้ถ้าเราไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นอืม
ใช่ค่ะแต่พอแบบพอไปเวลาเห็นคลิปเห็นอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเออมันก็ไม่เหมือนจริง
อืม
อืม
อา ครับ ปรากฏว่าในที่สุดพออัลบั้มวางแผงดังดังมากตอนนั้นทุกคนต้องรู้จักทั้งเพลงรู้จักทั้งตัวศิลปินเลยล่ะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเรียกว่าเป็นกระแสเป็น ดูโอที่เรียกว่าเป็นแถวหน้าของวงการแล้วก็เป็นตัวขายของตึกแกรมมี่เลยนะตอนนั้นครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็กำลังคุยอย่างสนุกแต่ว่าเวลาหมดอีกแล้วอะวะ
อืม หมดอีกแล้วทำไมเวลาน้อยจัง เย้หมดอีกแล้วเหรอคะ
<laughs> ครับ ของดีเราต้องปล่อยทีละนิดทีละนิด
โอเคโอเคค่ะ
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันศุกร์หน้าเราจะกลับมาคุยกับเรื่องราวใน แวดวง
ค่ะ
นักร้องของหว่าหวาและเบลกันต่อนะครับ
ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหว่าหวามากๆนะครับที่มานั่งคุยเรื่องสนุกๆให้เราฟังแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของเรามาจนถึงวินาทีนี้นะครับแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้เราทั้งคู่ผมชวลิต
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
อรุณทัตและก็
หวาหวา
ครับก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับสวัส
เย้ Good night บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ดีครับ
พูดคุย เล่าหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก